ท่านใดนะคะที่สนใจว่าเราจะมาประเมินสถานการณ์เหล่านี้นะคะและมีผลต่อพอร์ตการลงทุนของท่านอย่างไร ติดตามได้ในช่วง Go Invest ค่ะ สำหรับช่วงพิเศษของเรานะคะ Go Invest โดยธนาคารกรุงเทพนะคะ เช้าวันนี้เราจะพูดคุยกันกับคุณเสริมศักดิ์วงศ์สิทธิโชคค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายค้าตราสารการเงิน บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านคุณแปนคุณตั๊กครับสวัสดีครับ
ครับมุมมองภาพรวมการลงทุนทั่วโลกนะครับ หลังจากที่ผลการประชุมเฟดออกมาแล้วเนี่ยเรามองยังไงบ้างครับ
ครับก็เป็นไปตามคาดแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ตามคาดนะครับก็ยังมองว่าเป็นที่ชัดเจนว่าดอกเบี้ยเนี่ยนะครับคงอาจจะตัว คิว อี เนี่ยอาจจะลดลงแต่ว่าก็ เราอย่างที่เราทราบนะครับก็คือยังไม่ทราบว่าจะลดปริมาณอะไรประมาณเท่าไหร่จากประมาณปัจจุบันเนี่ยที่แสนสองหมื่นล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับก็อาจจะส่งผลให้ตลาดเนี่ยมีความสบายใจมากขึ้นนะครับว่าโอเคลด คิว อี นะครับ แต่ยังไม่ได้แต่ยังไม่ได้รีบขึ้นดอกเบี้ยนะครับซึ่งการลดอัตรา คิว อี ตรงนี้เนี่ยในแต่ละเดือนแต่ละเดือนที่ลดลงไปเนี่ยตลาดเองตอนนี้ก็คงมองว่าคงลดทีคงลดจะไม่มากสักเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าถ้าเอาเข้าจริงตอนนี้เนี่ยการคาดการณ์เศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยนะครับ ก็ชะลอลงไปบ้างนะครับจากที่จะมองกันว่า จี ดี พี ปีนี้นะครับจะอยู่ประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็อาจจะลงมาที่ปริมาณการเติบโตอยู่ที่ ห้าจุดเก้า นะครับตัวเลขการว่างงานเองเนี่ยก็ยังอยู่ประมาณสัก สี่จุดแปด นะครับก็ซึ่งซึ่งซึ่งยังสูงกว่า กว่าเกณฑ์ที่ที่ที่ทางเฟดต้องการนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราก็คงจะค่อนข้าง สบายใจได้ในระดับหนึ่งนะครับว่าในการลดปริมาณ คิว อี เนี่ยอาจจะไม่มากสักเท่าไหร่นักแต่แน่นอนครับคงต้องลดแหละนะครับเพราะว่า ประธานเฟดสาขาในแต่ละมื้อแต่ละที่เนี่ยก็ พูดไปในทางทิศทางเดียวกันนะครับว่าการลด คิว อี เนี่ยคงจะจะต้องมีนะครับไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะก่อให้เกิด การเงินเฟ้อหรือ ฟองสบู่ได้อย่างได้อย่างได้อย่างง่ายนะครับก็ต้องค่อยๆค่อยๆลดตรงนี้ไปแต่ อีกด้านหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของดอกเบี้ยนโยบายเฟดเรทเองเนี่ยนะครับซึ่งตลาดเองเนี่ยก็มองว่าน่าจะขึ้นปีหกหกนะครับแต่ว่าจากเมื่อวานนี้ก็ดูเหมือนจะเร็วขึ้นคือขึ้นประมาณสักปีหน้านะครับแต่ก็ตามนะครับขึ้นปีหน้านักลงทุนเองนะครับโดยรวมเองก็หายใจหายคอขึ้นได้นิดนึงนะครับว่าคงจะไม่ได้รีบเร่งแล้วก็ทางเฟดเองเนี่ยก็คงจะต้องดูตัวเลขต่างๆประกอบในการที่จะ ขึ้นอัตราดอกเบี้ยครับผม
ค่ะ ถ้าหากว่าเรามองปัจจัยอื่นๆล่ะคะ ยังพอมีปัจจัยบวกหรือปัจจัยลบอะไรที่เราต้องติดตามเพื่อที่จะจัดสรรพอร์ตการลงทุนของเราในช่วงนี้บ้างคะ
ครับก็สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ หลายหลายหลายท่านก็คงทราบดีแล้วนะครับก็ตลาดทั่วโลกนะครับรวมถึงของสหรัฐเองจีนเองเนี่ยก็ปรับตัวลงมาจากประเด็นของ Evergrande นะครับก็คงจะต้องตรงนี้อาจจะยังคงเป็นความเสี่ยงอยู่นะครับแล้วก็วันนี้ก็คงจับตากันดูนะครับว่าอัตราดอกเบี้ยที่ต้องกำหนดครบจ่ายเนี่ยนะครับจะสามารถ ชำระได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ จากทาง Evergrande เองเนี่ยก็ค่อนข้างยืนยันนะครับว่าหนี้ในประเทศเนี่ยก็ยังจะจ่ายได้นะครับแต่อาจจะยังไม่ได้พูดถึง ในส่วนของหนี้สินที่อยู่ใน ที่ไปกู้หนี้ยืมสินที่ต่างประเทศนะครับก็จะมีแผนการชำระอะไรอย่างไรนะครับตรงนี้อาจจะยังต้องคอยติดตามอยู่นะครับแต่ประเด็นบวกเนี่ยนะครับก็คือในเรื่องของการที่ เม็ดเงิน คิว อี นะครับแล้วก็ ที่ที่จะลดเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับใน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 ปีนี้นะครับแล้วก็ตัวการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยก็คงยังไม่ได้รีบเร่งสักเท่าไหร่นะครับก็อาจจะเป็นประเด็นเชิงบวกที่ทำให้ตลาดเริ่ม rebound กลับมาได้บ้างนะครับก็เราก็คิดว่าอาจจะเป็นจังหวะที่จังหวะหนึ่งนะครับสำหรับนักลงทุนนะครับในเรื่องของการลงทุนที่เรามองว่าตลาดเนี่ยปรับฐานลงมาสักเล็กน้อยนะครับเราก็อาจจะทยอยซื้อได้บ้างนะครับแต่ว่าก็อยากจะให้เน้นในเรื่องของกระจายความเสี่ยงการลงทุนนะครับก็
ครับ ครับ
อย่าเพิ่งไปกระจุกจะไปโฟกัสอยู่ประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับก็อาจจะเป็นลงทุนในลักษณะ global ถ้าลงทุนในหุ้นนะครับก็เป็นในลักษณะ
ครับ
global equity นะครับก็กระจายการลงทุนแบบทั่วโลกหน่อยนะครับ
ครับ ครับทีนี้สุดท้ายนี้สั้นๆนะครับอยากได้รับคำแนะนำกองทุนรวมนะครับจากรายงาน
ครับ ครับ
บี แอล เอส Top Fund นะครับมีกองทุนอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
ครับก็สำหรับท่านที่อยากจะกระจายการลงทุนนะครับแล้วก็ มีพอร์ตการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีนะครับก็มีกองทุนนะครับ บี แคป Global Equity นะครับเน้นลงทุนหุ้นชั้นนำทั่วโลกนะครับก็ ถือว่าหนึ่งละเราได้กระจายนะครับทั้งสหรัฐอเมริกาทั้งยุโรปทั้งเอเชียนะครับก็จะทำให้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยถึงแม้ว่าตลาดเองนะครับอาจจะมีความผันผวนบ้างนะครับเราก็คิดว่าในช่วงนี้เนี่ยตลาดเศรษฐกิจโดยรวมของโลกเนี่ยเราเข้าสู่ช่วง mid cycle นะครับเศรษฐกิจ ฟื้นตัวขึ้นมาแล้วนะครับก็คิดว่าการลงทุนในตลาดทุนนะครับตลาดหุ้นเนี่ยยังคงเป็นอะไรที่น่าสนใจถ้าเราอยากจะกระจายความเสี่ยงผมคิดว่า บี แคป Global Equity กระจายบริษัทชั้นนำทั่วโลกน่าจะได้ผลตอบแทนที่ดีแล้วก็ความเสี่ยงอยู่ในระดับที่ท่าน รับได้ไม่ผันผวนมากจนเกินไปนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ก็สามารถติดต่อกันไปได้ที่บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงด้วย
ครับ